สวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ อ่าก่อนหลับก่อนนอนนะครับ มีคลิปมาฝากครับผม เหมือนเดิมนะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อ่าพบกันที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมนะครับ อ่าอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสแล้วครับ บ่ได้ไปไสมาไสหรอกครับ <laughs> อาอยู่หากินอยู่นี่แหละครับ อ่า อยู่กับคนป่วยอยู่นี่แหละครับเจ้าของกับป่วยคือกันนะครับบ่แม่นแต่เพิ่นนะครับ เจ้าของหนักก็เพิ่นอีกครับ เห็นผมนั่งบอกจังซี่นะครับ บ่เพิ่นนอนอยู่นั่นโอ้ยอาการดีกว่าผมอีก <laughs> เพิ่นนอนอยู่นี่นะครับ อาการดีกว่าผมอีกนะครับ อาการดีกว่าผมได้ครับ บางคนก็สิได้กลับบ้านแล้วนะครับไก่จ่อมอมือแล้วนะครับ ไก่จ่อมอมือเข้ามา ตอนนี้ก็เหลืออยู่ หกเจ็ดนะครับ อ่าหกเจ็ดคนนะครับ ที่รักษาอยู่นี่นะครับ ซึ่ง บางท่านก็ออกไปเล่นข้างนอกครับเออเพิ่นออกไปเล่นข้างนอก บางท่านก็อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับอ่า อยู่ข้างหลังผมก็มีสองสามครับสี่ครับ อยู่ข้างหลังม่านแดงนี่นะครับ อ่าพักผ่อนครับผม จะน้อยก็จะได้รับได้นอนกันแล้วล่ะครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วนะครับเกือบสองทุ่มแล้ว สามทุ่มก็ปิดไฟนอนแล้วนะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ อ่าอีกชั่วโมงหนึ่งก็พักผ่อนครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็ รักษาตามปกตินะครับ สิได้มีแห้งสู้กับหมอนะครับ สิมีแห้งสู้กับเพิ่น อ่า เพื่อได้สิได้เขาเนี่ยมื้ออื่นนะครับอ่าถาเบิ่งนะครับ มีโอกาสสิได้เฮ็ดคลิปนะครับจะได้อัปโหลดให้เบิ่งนะครับ อ่า แต่ที่แน่ๆนะครับนี่นะครับ พระเอกใหญ่ของเฮานี่นะ มื้อนี้พลาดนะครับ ความดันเป็นเหตุนะครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับ ยังมีโอกาสครับ มีโอกาสอีก มื้ออื่นนี่แหละครับ มื้ออื่นนี่แน่นอนครับ มื้อนี้ก็ ยืดเส้นกันไปแล้วนะครับอ่าตะกี้นี่นะครับเพิ่งขึ้นเตียงนะครับ เพิ่งขึ้นเตียงไผเตียงมัน ให้ยืดเส้น คนละยกนะครับ คนละยก ก่อนนอนครับผม อ่าก่อนนอนนะครับ ต้องมีการยืดเส้นซ่อมเจ้าของนะครับ ซ่อมเจ้าของก็ได้โตนะครับ เส้นสิริย่อนนี่ย่านครับอ่ามืออื่นก็สิได้เข้ารักษานะครับ อ่า ยืดเส้นไว้เป็นดีนะครับ ถ้าบ่ยืดเลยนี่เจ็บครับผม เข้าห้องรักษาก็สิเจ็บ เจ็บโตนะครับ เจ็บกว่าคนอื่นนะครับ คนยืดเส้นนี่จะได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นนะผู้ป่วยที่มารักษาอยู่นี่นะครับเพิ่นจะให้ยืดเส้นนะครับ ตอนบ่ายนะครับ อ่าตอนบ่ายบ่ายโมงนะครับเพิ่นก็จะให้ยืดเส้นนะครับก่อนนอนนี่นะครับช่วงหนึ่งทุ่มนี่ครับ หนึ่งทุ่มนะครับเพิ่นก็จะให้ยืดเส้น บางท่านก็เฮ็ดได้ นะครับบางท่านก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ อ่าเจ็บหน่อยเจ็บหลายครับเจ็บหลายก็เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ทันได้เฮ็ดครับ ก็มีนะครับ มีอยู่คนหนึ่งนะครับอ่าที่ เพิ่นมักสันโดษเนี่ยนะครับเพิ่นนี่ จนโดนเห็นผลเห็นเทื่อนึงครับ อยู่เป็นเดือนแล้วครับท่านได้ไปใส่มาใส่ เพราะว่าร่างกายเพิ่นอ่อนแรงครับ ร่างกายอ่อนแรงนะครับเส้น เข้าเส้นออกนี่นะครับเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับ ว่าร่างเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนรูปร่างผอมนะครับอาจจะ เคยเห็นนะครับ พี่สายสมรของเรานะคนตัวใหญ่ๆนะครับตัวผอมๆสูงๆครับ อ่าผอมๆสูงๆมันจะมักไปนอนเล่นอยู่นู่นครับใต้ถุนบ้านนั่นแหละครับที่ประจำของเพิ่นนะครับดึกๆครับมื้อนี้เขามา มาส่วนผมต้มมาม่ากิน ตอนนี้ก็หมอก็เอาเส้นออกให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ห้ามเลยนะครับ มันก็ห้ามนะครับ ห้ามเดินมากนะครับห้ามใส่ ร่างกายนะครับให้อยู่ซื่อๆให้อยู่ซื่อๆครับ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนครับ กินแล้วก็นอนพัก กินแล้วก็นอนพักครับ อ่า กินแล้วก็นอนพักอย่างเดียวครับผมสั่งห้ามเลยนะครับเพราะว่าตอนเพิ่นเอาเส้นออกครั้งแรกนะครับ อ่าที่นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นดีขึ้นเลยเพิ่นก็ แบบ คือคนแบบดีใจนะครับอ่าดีใจ แต่ว่าเจ้าของสิได้กลับบ้านเลยก็เลยแบบผาดโผนแน่จังน้อยครับที่นี่เส้นเข้าคืนครับ เส้นเข้าคืนก็เลยได้อยู่ต่อนะครับตอนนี้ก็ เอาเส้นออกแล้วนะครับได้ สี่มือแล้วนะครับ คุณหมอสั่งห้ามเลยนะครับ ว่าเขารอบสองนี่จังนับเลยนะครับ ลงยืดเส้นบ่ได้เลยนะครับ ลงยืดเส้นบ่ได้ในหมู่เลยนะครับ ยืดเส้นบ่ได้ในหมู่เลยครับผมอาการหนักครับ อาการหนักเลยนะครับ นะครับเพิ่นนึกว่าถือเป็นรอบสองนี่หนักนะครับ เพราะว่ารอบแรกอะบอบช้ำไปแล้วนะครับ มาเจอรอบสองอีกพักยาวเลยนะครับเพิ่นพักเป็นสิบมือนะครับ คุณหมอสั่งพักเป็นสิบมือนะครับเพื่อให้รักษาต่อนะครับ เพิ่นอยู่นี่เป็นเดือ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 นเศษๆแล้วนะครับที่เพิ่นอยู่นี่เย็นนาอาดิออนะครับ อาจจะถึงบางออกเลยนะครับอ่า นี่นะครับ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้เบิ่งครับ นี่ นี่นะครับ ที่ได้ชื่อว่าร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับ สำหรับผู้ติดตามเข้ามามื้อนี้เด้อครับนี่ครับ ร้านก็สิเป็นแนวนี้แหละครับ อ่าห้องนวดผมก็ไปรีวิวให้เบิ่งกันนะครับก็สิได้เห็นนะครับ อ่าตอนเช้านะครับ ตอนเช้าผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ อ่าบรรยากาศภายนอกเป็นยังไงห้องนวดเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้อย่างเดียวนี่นะครับ ตอนที่เพิ่นรักษาคนนี่นะครับผมหมดปัญญาเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดนะครับนะบ่ให้เฮ็ดคลิปตอนที่เพิ่นรักษานะครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเพราะมันเป็นอันตรายครับเพิ่นบ่ได้หวงวิชาดอก เพิ่นย้านเอาไปเฮ็ดกันเองครับ ปฏิไปจับเฮ็ดคือเพิ่นก่อนนะนะครับบ่แม่นเด้ครับ เพิ่นร่ำเรียนมานะครับเพิ่นยังเฮ็ดได้ครับ เพิ่นไปเฮ็ดคือเพิ่นนี่ ผิดล็อกนี่ถึงชีวิตเลยนะครับ อันตรายถึงชีวิตครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นถึงห้ามนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆครับแต่ว่าสามารถเข้าไปเบิ่งได้นะครับถ้ามีญาติมานำนะครับ อ่า ญาติของผู้ป่วยสามารถเข้าไปดู การรักษาได้ครับว่าหมอเพิ่นเฮ็ดจังใดนะครับสิได้ฮู้นะครับ อ่าว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดกัน เฮ็ดจังใดกันนะครับว่าสิมีการเอาเข็มมาฝังกันบ่สิเอาไม้มาตอกกันบ่สิเอาผ้าขาวม้ามาดึงกันบ่ครับ อ่าสิฉีดยาบ่สิมียานวดบ่ครับอ่าบ่มีนะครับที่ผมกล่าวมานี่บ่มีนะครับ ไม่มีครับผมไม่มีเลยนะครับ อ่าเป็นการรักษาสูตรโบราณแท้ๆครับ โบราณขนาดแท้เลยนะครับ อ่า จับเส้นล้วนๆนี่นะครับพี่น้องแต่สิมีผู้ซอยหมอประกบนะครับคนสองคนนะครับ น้องนั่นหมอเพิ่นก็จะรักษาเอง แม้กระทั่งว่าผู้ซอยหมอที่อยู่ใกล้ชิดกับเพิ่นมาเป็นสิบปีนี่นะครับ ก็ได้แค่หูอาการนะครับ แต่เบิดปัญญาที่รักษาผู้ป่วยคือกันนะครับ เป็นที่ปรึกษาได้นะครับอาการนั้นอาการนี้บอกได้นะครับ อ่าให้เฮ็ดจังใดนะครับวิธี ปฏิบัติตัวจังใดนะครับอ่าถ้ายืดเส้นแบบใดแบบใดแต่ละคนต้องเฮ็ดแบบใดนะครับ สามารถบอกได้นะครับ แต่ว่าให้รักษาบ่ได้เฮ็ดแทนคุณหมอบ่ได้ อ่า มีแต่หมอแหละครับเฮ็ด ตอนนั้นก็ได้เลี้ยวเบิ่งจอรอแหละครับ ถ้าผมเข้าไปก็เลี้ยวเบิ่งจอรอคือกันนะครับ <laughs> นี่นะผมต้องบอกว่าผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งบ่ได้ครับตามที่คอมเมนต์เข้ามานะครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ อ่าก็ได้เบิ่งแท้นี่นะครับเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ก็บอกมองรักษาไปนะครับ อ่าอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศเด้อครับเด้อ อ่าจังหวัดบุรีรัมย์ครับผู้ใดเป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ โทรมาหาเพิ่นได้เลยครับผม อ่าตามเบอร์ที่ผมได้ให้ไว้นะครับในหลายๆคลิปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้นะครับในคอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะให้เบอร์โทรไว้ให้นะครับอ่าถ้ามีอาการนะครับ ว่าเจ็บปวดหม่องใดในร่างกายก็สามารถโทรมาหาเพิ่นครับอาการเป็นจังไดนะครับสามารถรักษาได้บ่นะครับโทรมาหาเพิ่นเลยได้ครับเพิ่ม อ่าโทรมาหาเพิ่นได้เลยครับ อ่า สามารถโทรปรึกษาเพิ่นได้ถ้ารักษาได้เพิ่นให้มาแน่นอนล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ